วิเคราะห์หงส์เจ็บอื้อ มกราคมนี้ควรเสริมหรือไม่เสริมตำแหน่งไหน พรีวิวเกมคืนนี้นะครับ Boxing Day ลิเวอร์พูลบุกเยือนเบิร์นลี่ย์สรุปข่าวลิเวอร์พูล ยี่สิบหก ธันวาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้มากันแบบไลฟ์สดและผมอาจจะต้องไปแม้ว่าจะไลฟ์แต่ก็ต้องเร็วนิดนึงเพราะวันนี้ <laughs> มีความ ตื่นสายนิดนึงนะเมื่อคืนนอนดึกนิดนึงนะขออภัยแต่ว่า ก็รวบรวมข่าวสารมาฝากแล้วโดยเฉพาะแต่พูดตรงๆนะอันนี้ต้องพูดกับเพื่อนๆตรงๆก่อนว่า ข่าวมันไม่ค่อยมีด้วยฮะ เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยตามเวลาของอังกฤษเนี่ยมันคือวันอะไรฮะ วัน วันคริสต์มาสใช่ไหมฮะ เหมือนนักข่าวแม่งไม่ทำงานกันอะเหมือนพนักงานที่นู่นเขาหยุดงานกันอะแบบข่าวเงียบมาก ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นพรีวิวแล้วก็บทสัมภาษณ์มันจะเป็นลักษณะนั้นครับแล้วก็ เอ่อมีเรื่องราวเกี่ยวกับ บทวิเคราะห์ซึ่ง ผมคิดว่าเรามานั่งวิเคราะห์กันกันเลยดีกว่าเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันดีกว่าว่าลิเวอร์พูลควรจะต้องเสริมตำแหน่งไหนไหมในเดือนมกราคมนะครับ เอาตรงนี้มาคุยกันดีกว่าในวันคริสต์มาสแบบนี้นะ เออแบบ เงียบเงียบนะฮะไม่ไม่รู้จะทำยังไงนะอ่ะก็คนละไลค์คนละแชร์ครับ อ่าเขาบอกไม่ใช่วันคริสต์มาสนะฮะ ยี่สิบห้าไง ยี่สิบห้าไม่ใช่วันคริสต์มาสหรอครับอาจจะยี่สิบห้า ยี่สิบหกกับผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนอะแต่ว่ามันก็คือวันที่ชาวต่างชาติเขาหยุดทำงานกันนะครับ เออเนี่ยอย่างที่คุณซีเกล่าเขาบอกนะเขาหยุดงานกันใช่ ลองไปดูได้ลองไปเปิดหน้าเว็บต่างประเทศดูเลยหรือว่า ไม่มีข่าวเลยแบบแบบถ้ามีมันจะมีแค่สัมภาษณ์ที่แบบสัมภาษณ์ทิ้งไว้หรืออะไรก็ตามแบบนี้นะอันนี้ชี้แจงให้ทราบก่อนนะว่าเนื้อหาข่าวสารวันนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็หลักๆเลยเราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยมาแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องเนี่ย ตัวเจ็บขนาดนี้ต้องเสริมกันหรือเปล่าอ่ะรีวิวด้วยครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมีสามสาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะคนละไลค์คนละแชร์ถามว่าวันนี้มี prime time ไหมมีผมจะต้องรีบไลฟ์รีบลงแล้วรีบขับรถไปไปเข้า prime time ต่อเลยดังนั้นขอกรุณานะครับหมายถึงว่าผมจะ run แล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เยอะนะครับจนกว่าจะ จบแล้วก็อ่านสักแค่สั้นๆอะไรแบบนี้นะครับ นะ ขออนุญาต save ข่าวไปลงใน Facebook นิดนึงนะฮะ โอเคสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook นะครับอันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลยี่สิบหก ธันวาคมนะครับก็มีเรื่องราวมาฝากมากมายนะฮะ พรีวิวแล้วก็เรื่องราววิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่ามกราคมนี้ลิเวอร์พูลควรซื้อไหมซื้อตำแหน่งไหนนะครับมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันในเพื่อนๆใน Facebook กดไลค์กดแชร์นะครับนะโอเคไปเริ่มต้นนะฮะ นิวคาสเซิลครับ คืนนี้ก็มีเตะนะ เตะคู่ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะฮะมันเป็นคืน Boxing Day เนาะวันหยุด นะมันเป็นวันหยุดของพวกเขาของคนอังกฤษนะฮะลิเวอร์พูลเราเนี่ยเตะในคู่เที่ยงคืนครึ่งครับ บุกไปเยือนบ้านของเบิร์นลี่ที่เทิร์ฟมัวร์นะถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ลีก หนึ่ง ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เจอกับทาง แอสตันวิลล่าในคู่ตีสาม เออก็อันนี้จะเป็นคู่ของวันนี้นะจริงๆจะมีเตะต่อเนื่องนะครับพุธก็เตะ อ่าพุธเตะพฤหัสเตะนะ เรียกว่าเตะกันให้ตายกันไปข้างนึงครับเอออ่ะก็ว่ากันไปนะครับ Head to Head การเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเบิร์นลี่เนี่ยปีที่แล้วเบิร์นลี่ตกชั้นไปครับนั่นแปลว่า ต้องนับย้อนกลับไปเกือบสองปีที่ที่เจอกันนะฮะเป็นสองฤดูกาลก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้านับย้อนไปจริงๆเอาสามครั้งหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลี่ได้สามนัดรวดเลยมีชนะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับก็ Head to Head ลิเวอร์พูลดีกว่า ในขณะที่ เรื่องราวเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะครับเบิร์นลี่จริงๆก่อนอันนี้ก็ฟอร์มไม่ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับสิบเก้าของตารางคะแนน ฟอร์มไม่ดีแต่นัดล่าสุดเนี่ยดันชนะฟูแล่มบุกไปชนะฟูแล่มเลยได้ สองศูนย์ ก็เป็นอะไรที่อาจจะได้ความมั่นใจได้อะไรกลับมาจากเกมนั้นนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลของเราเนี่ย ถ้านับในลีกเนี่ยเสมอเกมใหญ่มาสองนัดติดแล้วก็คือเสมอ <coughs> แมนยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดนี้เป็นเกมเยือนบ้างนะครับ ก็ไม่ง่ายนะ สภาพความพร้อมก็ตามที่เราก็พอจะทราบกันนะฮะว่าคอตตาซิมิกาสเนี่ย เจ็บยาวนะคนล่าสุด ส่วนคนอื่นๆก็ยังพลาดอยู่ครับอย่างพวกแม็คคาลิสเตอร์มาติปเตียโก้บายเซติด อะไรพวกนี้นะฮะในขณะที่หลุยส์ดิอาซนะครับ อันนี้เจ้าตัวเนี่ย เจ็บจากเกมที่แล้วเล็กน้อยเนาะซึ่งสื่อบางสื่อก็บอกว่าต้องรอเช็คฟิตเพราะอาจจะเจ็บไม่หนักก็ได้จากสิ่งที่เขาพูดหลุยส์ดิอาซนะแต่ว่า ให้ที่ต่างไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ทัน เพราะเวลามันกระชั้นชิดมาก ส่วนโชต้าก็ลุ้นเอาครับอย่างที่คล็อปบอกข่าวเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปบ้างแล้วนะว่าโชต้าลุ้นว่าจะซ้อมได้วันจันทร์ไหมซึ่งเขาไม่มีการปล่อยภาพออกมาให้เห็นอาจจะซ้อมได้เมื่อวันจันทร์ ถ้าซ้อมได้อาจจะมีลุ้นมีชื่อเป็นสำรองได้สำหรับโชต้าแต่แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโชต้าใกล้แบบใกล้สุดๆอ่ะดูทรงแล้วถ้าโชต้าไม่ทันนัดนี้เกมกับนิวคาสเซิลวันที่หนึ่งน่าจะทัน หนึ่งพันห้าร้อย คนครับช่วยผมได้นะครับใน YouTube นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับเขาบอกวันนี้ไม่แจ้งเตือน อ่ะมันไม่แจ้งเตือนไม่เป็นไรฮะแต่ว่าการที่เพื่อนๆกดไลค์ทิ้งกันไว้กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์หากันบ่อยๆ มันจะช่วยให้ แจ้งเตือนอยู่บ่อยๆครับดังนั้นช่วยผมได้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ โอเคทีนี้ฝั่งเบิร์นลี่ก็จะมีตัวเจ็บอย่าง คูเรโอโชนะครับที่ยังคงบาดเจ็บอยู่แต่ว่าอีกสามคนในเช็คความฟิตก็จะมีแจ็คคอกกุดมุนสันและก็อารอนดัมซี่นะครับ line up ที่คาดนะครับฝั่งเบิร์นลี่ก็ สี่ สอง สี่ สี่ สอง นะครับคู่หน้าเนี่ยอามาดูนี่กับฟอสเตอร์นะก็ไม่รู้จักหรอกครับเอาเป็นว่า ตามนั้นแล้วกันส่วนลิเวอร์พูลครับ สี่ สาม สาม นะอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาครับ WhoScored คาดแบบนี้ แนวรับครับโกนาเต้ฟานไดผมก็ว่าก็ต้องแบบนี้แหละยกเว้นว่าถ้าคล็อปจะแบบพักร่างกายโกนาเต้ ถ้าจะถ้าจะมีเซอร์ไพรส์นะก็อาจจะเป็นแค่ ควันซ่าแทนโกนาเต้ อันนี้เรื่องของร่างกายล้วนๆเลยนะ คือโกนาเต้มันเล่นถี่ๆบางทีไม่ค่อยไหวนะครับ อาโนแบ็คขวานะฮะ โกเมสแบ็คซ้ายผมเชื่อว่าเซตนี้แหละ ส่วนสามกองกลาง โซบอสไลเอนโดกาเฟนแบก ก็เป็นไปได้นะ ผมว่าเอนโดยังไงก็ต้องยืนพื้น โซบอสไลก็ต้องยืนพื้น โจนแม่งฟอร์มดีจริงๆก็ควรจะต้องยืนพื้นเช่นกันในช่วงสองนัดหลังฟอร์มดี แต่ว่าถ้าจะต้องมีสักคนหนึ่งที่เอาเรื่องความสดก่อนก็อาจจะเป็นกาเฟนแบกนะ ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าได้พักมาเกมที่แล้วได้ลงแค่หน่อยเดียว เกมนี้อาจจะลงมาเล่นเต็มๆแล้วแก้ตัวหน่อย ส่วนสามแนวรุกครับ ซาร่าก็แน่นอนยืนพื้นแน่นอน กักโปก็ยืนพื้น และก็ฮาแล้วก็ดาวินนูนเยส ผมว่ายืนพื้นแน่นอน นัดนี้ยังไงก็ต้องลงปีกซ้าย ดีอาร์ตผมว่าจะฟิตทันไม่ทันก็ให้นั่งสำรองไปก่อนครับ แต่ว่านูนเยสนี่ต้องตัวจริงครับ ผมคิดว่าน่าจะออกมาเป็นเซตนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ หนึ่งพันเก้าร้อย คนครับ กดคนละไลค์คนละแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปต่อกันแบบเร็วๆเลยนะ เอ่อ มันมีคอลัมน์ใน Liverpool Echo ครับ เขาก็พูดถึงว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เรามาคาดเดากันว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เป็นนักข่าวในเว็บไซต์ พอกอส เอียนดรอย ทีโอสควาย โจริมเมอร์ เขาก็เขียนนะนะ แล้วเขาก็พูดว่า พูดถึงเรื่องสัญญาว่าในปีหน้า มันจะต้องมีการคุยสัญญาฉบับใหม่กับโมซาร่า คุยสัญญาฉบับใหม่กับฟานไดค์ คุยสัญญาฉบับใหม่กับเทรนต์อาโนแน่ เพราะสามคนนี้สัญญาจะเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นใน ฤดูกาลหน้า ต้องคุยสัญญาครับ สามคนนี้ ย้ำ เทรนต์ ฟานไดค์ โรเบิร์ต อ่า เทรนต์ ฟานไดค์ ซาร่า สามคนนี้ครับ นะ ต้องมีการคุยสัญญาใหม่ จะคุยลงตัวไม่ลงตัวไม่รู้ แต่ว่ามันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำแน่ในปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ผมเอาเฉพาะอันที่น่าสนใจมานะ ส่วน มาดูบทสัมภาษณ์หน่อย อ่า อย่างที่ผมบอกไงว่า แม้กระทั่งอ่ะ คล็อปอ่ะ ยังไม่สัมภาษณ์แถลงก่อนเกมเลย คล็อปพูดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันเสาร์แล้ว แล้ว แล้วเอามาออกเว็บไซต์ทางการวันอาทิตย์ วันจันทร์ แต่ไม่มีแถลงวันจันทร์ ปกติถ้ามันไม่ตรงกับ Boxing Day ยังไงก็ต้องแถลงแล้ว แต่เนี่ยไม่มีแถลง เลย แต่มันมีบทสัมภาษณ์ของฟันไดที่ฟันไดให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้ และสื่อเอามา on วันนี้ เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรเล่นแล้ว สื่อต่างประเทศเขาเลยต้องเอาบทสัมภาษณ์ฟันไดมา on ซึ่งบทสัมภาษณ์ของฟันไดที่มา on ก็คือเขาก็พูดถึงโกนาเต้ พูดถึง โกเมสไว้อย่างดีเลยฮะ อ่ะ ดูซิว่าแกพูดอะไรบ้างนะครับ ฟันไดบอกว่าโกนาเต้เนี่ยกำลังเติบโตขึ้นเป็นกองหลังที่โดดเด่น เขาเป็นกองหลังแบบสมัยใหม่ที่มีความครบเครื่อง จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดเซนเตอร์แบ็กได้ โกนาเต้เนี่ยครองบอลได้ดี เล่นบอลกับกับพื้นก็ได้ดี เล่นบอลกับเท้าก็ได้ดี เล่นบอลหลังลาย การรับมือกับ หลังลายที่ลอยสูง รับมือกับพื้นที่ กว้างด้านหลังก็ทำได้ดี เพราะเขามีทั้งความเร็วและลูกกลางอากาศที่ดีดีหมด แต่ตอนเนี้ย เขาต้องทำความคุ้นชินนะกับการเล่นในทุกๆสามวันโปรแกรมทีๆแบบเนี้ยเขาต้องรู้จักวิธีการดูแลร่างกายตัวเอง การจัดการกับการซ้อม การจัดการกับสิ่งต่างๆ อะไรคือสิ่งสำคัญเขาต้องเรียนรู้ตรงจุดนี้ ผมได้มีเวลาพูดกับโกนาเต้อยู่บ่อยๆ พูดอยู่เป็นประจำเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ ผมต้องทำแหละนะ เพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของผม ผมเป็นผู้นำและผมเป็น senior ของทีม ผมก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเขาได้ฟัง เขายังเรียนรู้ได้อีกเยอะ เขายังดีกว่านี้ได้ จริงๆก็เหมือนกับจาเรลควันซ่าด้วย ควันซ่าก็เล่น ก็ผมก็แบบมอบความรู้มอบประสบการณ์ให้เขากับอยู่เรื่อยๆ ผมเล่นฟุตบอลมานานแล้วนะ ฟันไดบอกผมเล่นฟุตบอลมานานมาก และผมค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยล่ะ ดังนั้นสิ่งที่ผมผ่านมา สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จมา ผมอยากถ่ายทอดตรงนี้ให้กับดาวรุ่ง หรือนักเตะที่อายุยังไม่เยอะ ผู้เล่นพวกนี้ในถ้าเปรียบเทียบกันนะ ควันซ่า โกนาเต้ ในวัยเดียวกับผม สมมุติว่าตอนผมอายุ ยี่สิบ กว่าๆ หรืออะไรก็ตามเนี่ย เด็กพวกนี้เก่งกับผมอีกนะ นี่ฟันไดบอกแบบนี้นะ จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ฟันไดให้เครดิตแบบนั้น ฟันไดให้เครดิตว่าโกนาเต้ตอนอายุเท่าผม โกนาเต้เก่งกว่าผม ควันซ่าตอนอายุเท่าผม ควันซ่าเก่งกว่าผม นี่ฟันไดบอกแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญที่ผมจะต้องมอบไปกับพวกเขาคือการยืนระยะในระยะยาวเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้าง ผมยินดีกับสิ่งที่พวกเขาเป็น และพวกเขายังดีได้มากกว่านี้ ผม happy ที่ได้เห็นพัฒนาการพวกเขา ปลื้มที่เห็นพวกเขาก็ฟังผม แล้วก็มารอดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะไปกันได้ไกลสุดตรงไหน ฟันไดพูดถึงโกเมสนิดนึงด้วยฮะ จริงๆฟันไดพูดถึงโกเมสด้วย นะครับ ฟันไดพูดถึงโกเมสครับ ฟันไดบอกว่า เนี่ยช่วงนี้ต้องแทนซิมิกาไปก่อน เราโชคร้ายที่ซิมิกาเจ็บหนักไปคนหนึ่งแต่เราเนี่ยต้องรับมือกับมัน แต่ว่าโกเมสเองก็ทำหน้าที่ทดแทน ในตำแหน่งอื่นได้ดีมากๆ ปีนี้เล่นได้ดีมากๆเนี่ยฟันไดก็ชมนะครับ แล้วเขาเองก็เป็นคนที่ก็ต้องปรับตัวกับการรับมือเล่นทุกๆสามวันเหมือนกัน ต้องจัดการกับตัวเองแล้วก็ต้อง แต่ผมเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของโจอี้ โจอี้ก็คือโกเมสนะ เออไม่ใช่โจอี้ภูวสิทธิ์นะ เออเขาบอกมั่นใจในโจอี้ เราอาจจะต้องปรับแนวทางการเล่นบางอย่างนิดหน่อยเหมือนกัน แต่ เราก็ต้องหาทางออกและเราก็ยังมีดาวรุ่งคนอื่นๆที่พร้อม standby พวกแบ็คนะคนอื่นๆนะอย่างพวกคอนเนอร์แบดลีย์พวกคาร์ลัมสแกนลอน พวก ลุคแชมเบอร์สอะไรพวกนี้คือพวกนี้ก็ต้องรอ standby แล้วก็ต้องรอก้าวขึ้นมาเช่นกัน นะ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ สองพันห้าร้อย คนยังช่วยผมได้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ คนละไลค์คนละแชร์จัดให้ผมหน่อย สวัสดี ถือโอกาสตรงนี้นะ อ่ะ เอาภาพมาให้ดูนะครับ นี่ จำได้ไหมสองคนนี้เขามีกิมมิคที่ต้นคริสต์มาสนะ ฟันไดตอนย้ายมาลิเวอร์พูลปี สองพันสิบ เก้ ใช่ป่าวะ สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด มกราคม สองพันสิบแปด ที่ฟานไดค์ย้ายมาเนาะ ถ้าผมจำปีผิดบอกผมได้เลยนะ มกราคม สองพันสิบแปด ที่ฟานไดค์ย้ายมา ก็ยืนข้างๆ ต้นคริสต์มาสแบบนี้เปิดตัว ส่วนกักโปที่ย้ายมามกราคมเหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งย้ายมาปีที่แล้วเนาะ เอ้ย ต้นปีนี้เลยสิ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เพิ่งต้นปีนี้เลย ที่ย้ายมา เขาก็เล่นกิมมิคในการเปิดตัวกับต้นคริสต์มาสเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเนเธอร์แลนด์เหมือนกัน และวันนี้เขาก็มาแบบ happy เขาเรียกว่าอะไร Happy Christmas Day Merry Christmas ด้วยการยืนถ่ายกับต้นคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็เป็นสีสันนะฮะ แล้วก็จริงๆที่ แอคซ่า Training Center ก็มีซ้อมๆกันนะเนี่ย เอ้ย ลืมไปว่ามันมีโชต้าป่ะวะ มีป่ะวะ มองไม่เห็นว่ะ อาจจะไม่มีนะ ดังนั้นติต่างว่าโชต้าคืนนี้อาจจะไม่พร้อมก็ได้นะ แต่ว่าอ่ะช่างมัน แต่เอาเป็นว่านี่เขาก็มีคลิปมีอะไรว่าแบบใส่หมวกคริสต์มาสออกมาแบบเล่นอะไรกันแล้วก็แบบเนี่ยอ่ะก็ฉลองคริสต์มาส Merry Christmas ให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน ผมเองก็ Merry Christmas ให้กับทุกๆคนเช่นกัน ส่งซานตี้ตัวน้อยครับน้องอาลีของผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคริสต์มาสแล้วก็จริงๆอวยพรล่วงหน้าถึงปีใหม่ด้วย แต่เดี๋ยวถึงปีใหม่ก็ต้องอวยพรกันใหม่อีกทีนึงอยู่ดี แต่ว่านี่เอาภาพน้องอาลีนะมาฝากกันกับซานตี้ตัวน้อยของผมนะครับ โอเคนะ ทีนี้ครับมาสู่ช่วงวิเคราะห์กันแล้วครับ มาสู่ช่วงวิเคราะห์ อันนี้ทิ้งท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ รถยนต์ ซูซูกิ นะครับ Triple Bonus Deal ดีลใหญ่ สาม ต่อส่งท้ายปี ต่อที่ หนึ่ง ช่วยลดสูง อ่า ช่วยผ่อนสูงสุดนาน สอง ปี ต่อที่ สอง ส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อที่ สาม ดอกเบี้ยราคาสุดพิเศษ ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ ซูซูกิ ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วย สองพันเจ็ดร้อย คนเกือบ สองพันแปดร้อย ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ มาวิเคราะห์กันครับ แน่นอนทุกคนทราบครับว่าตอนนี้ตัวเจ็บของลิเวอร์พูลเพียบไปหมดเลยอะนะ มาติป ซิมิกาส โรเบิร์ตสัน แม็คคาลิสเตอร์ ติอาโก อาคันทาร่า สเตฟาน ไบเซติด แอนดี้ โรเบิร์ตสัน โจแอล มาติป ไม่รู้ตกชื่อใครไปไหม ขออภัยด้วยแล้วกัน ถ้าผมตกชื่อใครไป แต่นั่นก็คือให้เราทราบๆกันแหละว่ามันเจ็บเยอะ คำถามก็คือ วันนี้ที่เราจะมาวิเคราะห์และแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะ ลิเวอร์พูลควรเสริมในเดือนมกราคมหรือไม่ มันจะมีหลายคำถาม หนึ่ง ควร ควรไหม กับสอง ถ้าควรซื้อ ควรซื้อตำแหน่งไหน กับสาม อ่านใจสโมสรว่า สโมสรจะซื้อหรือไม่ ผมเคยพูดไปบ้างแล้วนะฮะ ถ้าถามผมให้อ่านใจสโมสรนะ ผมคิดว่าโอกาสซื้อตัวในเดือนมกราคมของลิเวอร์พูลเนี่ย มีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสไม่ซื้อ ผมว่ามีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่า หนึ่ง สโมสรยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ซื้อกองกลางเพิ่ม ดังนั้นในตำแหน่งกองกลางตัดทิ้งได้เลย ไอ้กลางลงกลางรับที่มีข่าวอะไรแบบนี้ บางทีเราอาจจะให้น้ำหนักแทบไม่ได้เลย เพราะ วงในของสโมสรบอกมาแบบนั้น และเราก็คงอาจจะต้องเชื่อ ถามว่าบางครั้งมันมีพลิกบ้างไหมวงในมันมีพลิก แต่ส่วนใหญ่มันก็จะแม่น เราจะเอาบัญญัติตยางว่าดำดินดำดินทุกครั้งถูกต้อง มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพราะมันมีหลายครั้งที่มันก็ไม่ดำดินครับ มันก็เป็นไปตามที่นักข่าวสายหงส์บอก ก็มีหลายต่อหลายครั้งครับ ดังนั้นตรงส่วนของกองกลางผมเชื่อว่าไม่มีการเสริมทัพเพิ่มแน่ แล้วแม้ว่าวาตารุเอนโดนะครับ จะไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เอ้ย ศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกรา แต่แม็คคลิเตอร์ก็จะกลับมา ต้นปีนี้เลย อาจจะ เกมกับนิวคาสเซิลอาจจะลุ้นเซอร์ไพรส์กลับมาเลยก็ได้ ดังนั้นมันก็จะมีคนเล่นนั่นแหละ มันก็จะมีคนเล่นในเดือนมกราคมได้ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตที่จะต้องไปซื้อไป panic buy ผมเข้าใจในจุดนี้ ยกเว้นมีเหตุด่วนเหตุร้ายใครเจ็บหนักเพิ่มอะไรไปอะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่มีใครเจ็บหนักอะไรเพิ่ม ผมรู้สึกว่าทีมงานจะ รอเอนโดกลับมาจากเอเชียนคัพมันแค่เดือนเดียว เขาจะไม่ panic buy ในจุดนี้ ดังนั้นกองกลางตัดทิ้งก่อน ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้ แต่ถ้าว่าในส่วนของกองหลังเนี่ยเราเสียโจเอลมาติปไป คล็อปอาจจะพูดว่ายังไม่คิดเสริม อ่า ซึ่งถ้าแค่มาติปเจ็บคนเดียว ผมว่าไม่เสริมก็อาจจะยังไม่เป็นไรนะ ถ้ามาติปเจ็บปิดเทอมไปแล้ว ซึ่งเจ็บไปแล้ว ปิดเทอมไปแล้ว เพราะเรายังมีฟานไดค์ โกนาเต้ โกเมส ควันซ่า อย่างน้อยมันก็ยังมีสี่ แม้ว่าเราหวาดว่าจะหวาดหวั่นว่าจะมีใครเจ็บเพิ่มไหม แต่ว่า ถ้ามันเจ็บเบาๆไม่เป็นไร แต่ถ้ามีใครเจ็บหนักอาจจะซื้อก็ได้ แต่ว่า เหตุผลแค่ตรงเนี้ย น้ำหนักในการซื้อมันยังน้อย แต่ทว่า การบาดเจ็บของซิมิการ์ดเนี่ย ผมว่าสำคัญ มันอาจจะเปลี่ยนความคิดทีมงานเราก็ได้ ล็อบโบเนี่ย เดี๋ยวมันก็กลับมา แต่ในระหว่างที่ก่อนล็อบโบจะกลับมาประมาณกลางเดือนกุมภาไป เอ้ย กลางเดือนมกราเนี่ย เดือนหน้าที่ถึงเนี่ย กลางเดือนมกราไปจนถึงปลายเดือนอาจจะกลับมาเลนจ์เวลาประมาณนี้ ในช่วงระหว่างนั้นเราไม่มีแบ็กซ้ายอาชีพเลย และคนที่เหลืออยู่ คนที่จะต้องเล่นแทนมันจะเป็น โจโกเมส ผมกลัวว่าเดี๋ยวไอ้โกเมสมันจะเจ็บซะก่อนให้มันเล่นเรื่อยๆ hamstring มันจะปืดอีก เดี๋ยวก็งานเข้าอีก แล้วทีนี้มันจะเหลือแค่ดาวรุ่ง ผมเลยมองแบบนี้ครับ ผมยังยืนยันคำเดิม โดยส่วนตัวถ้าให้อ่านใจสโมสร ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเผื่อใจไว้เล็กๆ และแอบหวังเหมือนกันว่า ถ้าเป็นไปได้ ซื้อหนึ่งคนพอไม่ต้องซื้อเยอะ ตลาดมกราคมครับ ไม่ใช่ตลาดแห่งการลงทุน เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมฮะ มกราคมไม่ใช่ตลาดแห่งการลงทุน มันเป็นตลาดที่ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเสริมเลยซ้ำมันเป็นตลาดที่ซื้อยากขายยาก ทีมผู้ขายไม่ค่อยอยากขายให้เรา เพราะบางทีเราจะไปซื้อมันเป็นตัวหลักของเขา หรืออะไรก็ตาม ต้องเข้าใจสถานการณ์ตรงนี้ แต่ถ้ามันสบโอกาส ผมคิดว่าเราควรซื้อกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายจริง ๆ อย่างที่เราเคยเล็งเอาไว้ และมองมองไปเลยว่านี่คือนี่คือคนที่เราอยากเมื่อเมื่อก่อนเราเคยมีมีข่าวแบบนี้ใช่ไหมว่าต้องการตัวซ้าย เราก็ไม่ควรจะทิ้งแผนนั้น และมองไปเลยว่าจาเรลควันซ่าคือตัวแทนมาติป และก็ไม่ต้องต่อสัญญามาติป ชัดเจนไปเลย แบบดะคิดแบบแผนให้มันชัดไปเลยว่าเราจะดันจาเรลควันซ่าแทนมาติปไปเลย และซื้อกองหลังคนใหม่ที่ถนัดเท้าซ้าย เพื่อเป็นการถ่ายเลือดไปด้วย และสามารถนำมาใช้มกราคมนี้คือ หนึ่ง เผื่อไอ้โกเมสมันเจ็บ หรืออะไรก็ตามซิมิการ์ดแม่งปิดแม่งเจ็บไป สองสาม เดือนแล้ว โรเบอร์สันไม่รู้กลับมาต้องเรียกฟอร์มอีกไหมอะไรยังไง อย่างน้อยถ้ามีตัว standby ที่เล่นในทั้งเซนเตอร์และแบ็กซ้ายเพิ่มอีกคนนึง มันจะทำให้เราอุ่นใจ และอย่างน้อยโกเมสมันอาจจะกลับไป standby เป็นแบ็กฝั่งขวา เพราะอย่าลืมนะ เราจะใช้แต่เทนอาโนเล่นขวาตลอดเวลาไม่ได้ เดี๋ยวไอ้เทนมันเจ็บอีก ใช่ไหมฮะ ใช้เทนแม่งเล่นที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 เดี๋ยวเทนแม่งเจ็บอีก แต่ถ้าอย่างน้อยอ่ะมีอินกาปี้มา standby ฝั่งซ้ายสมมุตินะ และมีโกเมสรอ standby เทนฝั่งขวา ผมว่าแบบนี้มันจะทำให้ squad เราโอเคมากๆ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองพิมพ์มา พิมพ์หนึ่งเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยพิมพ์สองผมมองแบบนี้นะ ผมมองแบบนี้ว่าถ้าเสริมขอแค่ตำแหน่งเดียวไม่ต้องเสริมเยอะ ขอแค่เซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายที่สามารถเล่นกึ่งแบ็กได้ด้วย ซึ่งอินคาปี้ตอบโจทย์มากๆ หรือจะเป็นอินาซิโอก็ได้ จะเป็นอินาซิโอก็ได้ มีคนถามว่าตังถึงไหมลิเวอร์พูลแม่งมีตังอยู่แล้ว แต่แม่งจะซื้อหรือเปล่า มันมีตังอยู่ประมาณนึงอะเอาง่ายๆ อยู่ที่ว่ามันจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่า ถ้าราคาไม่แพงเกินไป สี่สิบห้าสิบ ล้าน ผมคิดว่าควรลงทุนแล้วก็เอาให้มันจบไปเลย เพียงแต่ว่ามันก็จะมีความยากในดีลของอินกาปี้ผมจะอธิบายฟังก่อนจะลงไลฟ์นะครับ ดีลอินกาปี้มีความยากตรงเลเวอร์ไม่อยากปล่อย เพราะเลเวอร์คูเซนนะครับ เขาจะต้องเสียสองเซนเตอร์แบ็กไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเหมือนกัน ดังนั้นเซนเตอร์แบ็กเขาก็จะขาดเหมือนกัน อาจจะเป็นเหตุผลที่ซื้อไม่ได้ อินคาปี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ซื้อในเดือนมกราคมยาก ยกเว้นว่าเงินต้องถึง ผมไม่รู้ละราคา สี่สิบห้าสิบ ล้านจะซื้อได้ไหม ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ในขณะที่อีนาซิโออันนี้ซื้อง่ายขายคล่อง แต่ตอบโจทย์ไหม ใครเคยดูอีนาซิโอคิดว่าเล่นแบ็กซ้ายได้หรือเปล่า คิดว่าเหมาะไหม ก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาแล้วกัน แต่อีนาซิโอมันง่ายกว่าตรงที่มันมีค่าฉีกสัญญา ค่าฉีกสัญญามันเป็นลายลักษณ์อักษร จ่ายปุ๊บจบปั๊บ แต่ก็ไม่เบา หกสิบ ล้านยูโรก็คือ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ก็ไม่ใช่ราคาที่เบา อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้ว หรือจะมีตัวเลือกอื่นในตลาดไหม ก็อยู่ที่ทีมงานลิเวอร์พูลครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ ภาวนาให้ซื้อ แต่ถ้าไม่ซื้อจริงๆ ก็ภาวนาเช่นกัน อย่ามีใครเจ็บป่วยเพิ่ม และภาวนาให้โรเบอร์สันกลับมาเร็วๆ ถ้าโรเบอร์สันกลับมาเร็ว ทุกอย่างจะง่ายขึ้น แต่เท่าที่ตามข่าวมา มันสักกลางเดือนนะครับ โรเบอร์สันประมาณกลางเดือนมกราไปจนถึงปลายเดือนมกราจะกลับมาเลนส์ประมาณนี้ แต่ต้นเดือนยังครับ นั่นแปลว่าในระหว่างนี้ภาวนาโกเมสอย่าเพิ่งเจ็บนะ แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมแสดงความเห็นแบบนี้ ถ้าอินคาปี้โดดซ้อมก็หวานนะ <laughs> โอเค อ่ะ คนละไลค์คนละแชร์ครับ คนละไลค์คนละแชร์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใน Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอกดหยุดบันทึกใน Facebook ก่อน แล้วก็เอาจริงๆ เพื่อนๆใน YouTube ด้วยครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์แล้ว ไม่อย่างนั้น ผมขับรถไปขอบสนาม prime time ไม่ทัน เจอกันอีกทีนึงที่ขอบสนาม prime time คลิปนี้ ไลฟ์นี้ กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเนาะ วันนี้มันมีเหตุสุดวิสัยจริงๆที่ผมมาไลฟ์แล้วมันช้ามาก ขออภัย แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะ ทุกๆยอดไลค์ ทุกๆแชร์นะครับ วันนี้นะ จริงๆขอบคุณทุกคนนะฮะ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ